สวัสดีครับ ผมวรเศรษฐ์โรจน์ธัญพัฒน์ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท บิ๊กบอท เอ ไอ นะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันของท่านอาจารย์มนูญนะครับ ก็รู้สึก ประทับใจมากๆนะครับในเทคโนโลยีของ คนไทยนะครับ ซึ่ง ที่นี่ผมเชื่อว่าจะเป็น สถาบันที่พัฒนา น้องๆพัฒนาเด็กๆให้มีความรู้ความสามารถนะครับในด้านของ AI ก็ดีหรือในเรื่องของการพัฒนาระบบ ต่างๆนะครับ ทีนี้วันนี้ครับผมเองเนี่ยเนื่องจากเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดของบริษัท บิ๊กบอท เอ ไอ นะครับก็อยากจะเล่าถึงความสามารถของบริษัท บิ๊กบอท เอ ไอ นะครับเราเป็นบริษัทที่พัฒนา ทางด้าน Payment Gateway แล้วก็พัฒนาทางด้าน AI มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 ครับปัจจุบันก็ ปีที่ 8 แล้วนะครับก็ ในปัจจุบันเราเน้น AI ในเรื่องของการพัฒนาในส่วนของการศึกษา นะครับ โดยที่เราเนี่ยได้ทำการ MOU กับ วิทยาลัยภาคเอกชนนะครับซึ่งมีประมาณ 400 วิทยาลัย นะครับซึ่งวิทยาลัยชื่นชมไทยเยอรมันก็เป็นหนึ่งใน 400 วิทยาลัยนะครับทีนี้ การที่เรานำ AI อะครับเข้ามาพัฒนาในด้านของระบบการศึกษาของประเทศไทยนะครับก็เกิดจาก การที่ฝ่ายบริหารนะครับของบริษัท บิ๊กบอท เอ ไอ เองนะครับเล็งเห็นถึงประโยชน์ นะครับของการที่นำ AI ครับเข้ามาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานของคณาจารย์เองก็ดีนะครับการมาช่วยในด้านการศึกษาของน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศไทยนะครับเรามีโครงการแจก AI ให้กับสถาบันการศึกษารวมทั้งสิ้น 3 ล้าน license นะครับซึ่ง 3 ล้าน license ตรงนี้ก็ เราใช้เวลา 1 ปีนะครับปัจจุบันเองนะครับก็เราได้แจก license AI เนี่ยครับไปที่นักศึกษาแล้วก็ทางคณาจารย์นะครับทีนี้ประโยชน์ทางด้านการใช้งานของคณาจารย์นะครับเราตอบโจทย์คณาจารย์ในด้านของการทำงานด้านเอกสารค่อนข้างดีมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทราบมาเลยก็คือว่า ทางคณาจารย์เองครับใช้เวลาในการทำงานในด้านของงานเอกสารเนี่ยเยอะมากครับทีนี้ บิ๊กบอท เอ ไอ เราเข้ามาช่วยในด้านการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำแผนการสอนไม่ว่าจะเป็นการทำใบงานหรือการทำข่าวประชาสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งการออกข้อสอบ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ช่วยการทำงานให้กับทางคณาจารย์ได้ ประหยัดเวลามากๆนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น การที่คณาจารย์เองเนี่ยใช้เวลาจำนวนมากๆนะครับในการถอดไฟล์เสียงรายงานการประชุมอะไรต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่า BigBot AI เนี่ยเข้ามาช่วยจากการทำถอดรายงานการประชุม 3 ชั่วโมง เหลือ 5 นาทีไม่เกิน 10 นาทีนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นจุดที่ทำให้คณาจารย์เองเนี่ยลดเวลาการทำงานนะครับ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพในการทำงานเป็นอย่างดี นะครับ นอกจากนั้นนะครับ AI เองก็ยังสามารถช่วย ทางด้านการศึกษาให้กับน้องๆ นักเรียนนิสิต และก็นักศึกษานะครับ สิ่งที่เราทำมาในปัจจุบันเนี่ยครับก็คือน้องๆสามารถเข้ามา ทบทวนการเรียน นะครับ ในช่วงเวลาที่เราอาจจะ เรียนแล้วยังไม่เข้าใจสามารถมาทบทวนผ่าน AI ได้นะครับ แล้วก็ AI เองก็ยังเป็นเพื่อนหรือเป็นสามารถเป็นติวเตอร์ที่เก่งทุกวิชานะครับ ในการที่จะทำให้น้องๆเนี่ยมีความรู้ความสามารถที่เพิ่มมากขึ้น นอกจากนั้นเองนะครับ AI ก็ยังเป็นเพื่อน ที่ช่วยให้น้องๆเนี่ยพัฒนาตัวเองได้ด้วยนะครับ ในการทำงานทุกมิติของ BigBot AI เรานะครับ สามารถช่วยให้น้องๆเนี่ยมีความรู้ความสามารถ สามารถช่วยน้องทำการบ้าน สามารถช่วยให้น้องๆทำรายงาน ได้นะครับ ในส่วนตรงนี้เองบริษัท BigBot AI เรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่สำคัญเราก็จะพัฒนาต่อไปในเรื่องของ การตอบโจทย์ในด้านของ ในฝั่งของการทำธุรกิจ ซึ่งจากนี้เป็นต้นไปผมเชื่อเลยครับว่าในด้านของธุรกิจเองเนี่ย AI จะเข้ามามีส่วน ในการ ช่วยให้การทำธุรกิจเราง่ายขึ้น ประหยัดเวลาขึ้น ประหยัดต้นทุนขึ้น แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเป็นการเพิ่มผลผลิต เพิ่มกำไรให้กับผู้ประกอบการ นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลย จากนี้เป็นต้นไป AI คือสิ่งที่ จะเป็นการมาพัฒนาให้ระบบการทำงานระบบการศึกษาของประเทศไทยเราเจริญขึ้นนะครับ ยังไงผมก็ขออนุญาตฝาก BigBot AI นะครับ ให้กับทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ